นี้เราก็มาดูวิธีการเรียนการสอนของ เทอมที่สองนี้ก่อนสำหรับชั้นประโยคปฐสาม วันจันทร์วันจันทร์นะครับ ทุกวันจันทร์แล้วก็เรียนแปลตามปกติอาจจะมีเฉลยวิชาบริเวียกรณ์แล้วก็เวลา เรียนจบท้ายคาบก็จะมีการท่องหลักสัมพันธ์ ท่องหลักสัมพันธ์นี่คืออ่าภายในเทอมเนี้ยก็ต้องพยายาม ท่องให้ จบยี่สิบเก้าหน้า มันก็จะมีคะแนนอยู่คะแนนคือยี่สิบเก้าหน้า อ่าทีนี้ก็อาจจะให้คะแนนไม่มากมายนะก็คืออาจจะให้แค่แปดคะแนน ดึงคะแนนไปใช้ในส่วนอื่น อ่า ก็ท่องจบก็เหมือนเดิมเราก็จะมีรางวัลมอบให้ด้วยอ่าท่องจบยี่สิบเก้าหน้าก็คือหนึ่งเล่มแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้ สามร้อยบาท แล้วก็มีคะแนนให้แปดคะแนนด้วย ส่วนวันพุธอ่าวันพุธแล้วก็ อ่า ก็เรียนตามปกติอ่าแต่ว่า เรียนตามปกติวันพุธอาจจะ มีการทดสอบหลัก หลักสัมพันธ์คือ แต่พุธพุธนี้ยังไม่ยังไม่ทำแต่พุธหน้าก็คือทดสอบหลักสัมพันธ์ในที่นี้คือหมายความว่าไงเราไม่ได้พิมพ์ กระดาษแล้วก็ให้ไปเขียน ว่าแปลว่าอย่างนั้นเรียกว่าอะไรไม่ใช่ เราจะขึ้นเป็น PowerPoint ให้ ก็เหมือนทำมาทุกปีคือ จะขึ้นเป็นคำถามที่ PowerPoint ผมขึ้นคำถามปุ๊บ ว่า แปลว่าซึ่งเรียกว่าอะไร แต่ผมจะใช้เวลาแค่สิบวิแล้วผมก็จะผ่านไปข้ออื่น หรือปยพัฒน์แปลว่า อั้นเรียกว่าอะไร ท่านก็ต้องเขียนคำตอบเฉพาะคำตอบที่ท่านนึกได้ไปเท่านั้น แล้วผมก็ให้ประมาณแค่สิบวิ คือไม่มีการถามกันอยู่แล้วเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำของตนเองส่วนวันศุกร์ วันศุกร์เราก็จะเรียนวิชาบริเวียกรณ์บริเวียกรณ์แล้วก็ จะสอนไปตามปกติแต่ว่าศุกร์นี้ เวลาเราเรียน มากขึ้นคือเราเริ่มเรียนตั้งแต่ แปดโมงสิบห้า ถึง สิบเอ็ดฉะนั้นตอนแรกเราจะแปลไปก่อน พอถึง เก้าโมงหรืออะไรเราค่อยเรียนไวยากรณ์ ทำไมเราต้องเน้นแปล มากขึ้นสัมพันธ์มากขึ้นเพราะว่า วันศุกร์ วันศุกร์นะครับวันศุกร์เราจะมี การทดสอบ ทดสอบตามตารางที่ให้คือทุกศุกร์คือเวลา สองทุ่ม ถึง สามทุ่ม ครึ่ง ก็จะให้มาทำปัญหาถามว่ามีทำวัดไหม ก็อาจจะมี แล้วก็ ก็คือให้เสร็จวันศุกร์ก็ ให้เร็วขึ้น แล้วก็มาถามและปัญหาที่ให้ทำก็คือเราไม่ได้ให้ทำปัญหาให้ เยอะเหมือนสนามหลวงก็คือในสนามหลวงออกสองข้อ แต่ว่าเราจะออกหนึ่งข้อ ก็คือ ชั่วโมงครึ่งมันจะได้ทำเวลา ได้เร็วขึ้น แล้วก็ให้ทุกให้ ให้ทุกให้ก็บอกแล้วให้ทุกให้คือมีคุณค่า คุณค่าในที่นี้ก็มี สองอย่าง ก็คือเป็นการวัดผลของในห้องเรียนด้วยก็คือได้สามให้ ก็จะได้ เท่าไหร่ สองคะแนน นะได้อ่าได้ได้สามให้ได้สองคะแนนได้สองให้ก็ได้หนึ่งจุดห้าคะแนนได้หนึ่งให้ก็ได้ หนึ่งคะแนน ไม่ได้ให้เลยก็คงจะให้แค่ศูนย์จุดห้าคะแนน ก็แปลว่าคะแนน มันสิบสี่ครั้ง ถ้ารวมทั้งหมดมันคือยี่สิบแปดคะแนนฉะนั้น มันจะทำให้คะแนนรวมอ่า อาจจะ ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ถึงที่ต้องการอาจทำให้ได้คะแนนต่ำมากขึ้นแล้วก็ให้ทุกให้มีคุณค่าเหมือนกันให้ทุกให้คิดไปเลยว่าให้หนึ่งให้คือคุณค่าในนี้มีคุณค่าอย่างที่ว่าเป็นคะแนนเก็บไปแล้วหนึ่งอันที่สองคือ ให้ทุกให้ให้ละยี่สิบบาทด้วย ท่านได้หนึ่งให้ก็จะมีทุนมอบให้ยี่สิบบาท สองให้ก็หกสิบบาทสามให้ก็ ไม่ใช่สิสองให้สี่สิบสองให้สี่สิบ ไม่ใช่อย่างนั้นสามให้หกสิบอันนี้คือให้ทุกให้มีคุณค่าแล้ว และ อ่าใครให้ของใครที่รวมได้มากที่สุดในแต่ละสัปดาห์ จะมีสามรางวัลคือรางวัลรางวัลเท่ากันหมดแหละคือมอบทุนให้ อ่าสามรางวัลคือรางวัลละห้าร้อยบาท คืออันนั้นคือจะมอบ ที่นั่นแหละที่ตอนหลังทำ วัดสวดมนต์นั่นแหละ จากนั้นคือให้ทุกให้มีหนึ่งมี ยี่สิบบาท แล้วก็ถ้าปลายสัปดาห์เอ้ยไม่ใช่ปลายเดือนแล้วรวมแล้วใครได้คะแนนดีที่สุดก็จะได้สามรางวัลหนึ่งสองสามก็คือจะได้เท่ากันแหละไม่ต้องคิดมาก ก็จากนั้นแล้วเราจะเอาอะไรไปสอบบ้าง ก็คือตามเกณฑ์ที่ให้นี้เลย ตามเกณฑ์ที่ให้นี้ จากนั้นการเรียนการสอนเราก็ต้องให้ มันคล้อยตามกันไปด้วยว่าการเรียนในห้องเรียนมันก็ต้องสามารถแปลได้ถึงเกณฑ์ที่จะไปสอบด้วยฉะนั้นเวลาเราจะแปลเกณฑ์เราก็ จะเริ่มตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปเลยก็คือเกณฑ์แรก อ่าเราจะแปลนำไป ก่อน แล้วก็สุดท้ายทุกท่านก็ไปทบทวนกันเพื่อจะไปสอบวันศุกร์เท่านั้นเอง ฉะนั้นให้ทุกให้มี ค่ามีราคา มีทั้งการเก็บคะแนนมีทั้งการมอบรางวัล สามารถซื้อมานะกินแก้ง่วงได้ ฉะนั้นก็มีประมาณแค่นี้ และ ก็บอกแล้วว่าท้ายคาบ ท้ายคาบก่อนจะประมาณสิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็ได้วันนี้เราก็จะอาจจะมีท่องสัมพันธ์การสักหน้าสองหน้าเป็นแบบแรก ท่องจบก็ ยี่สิบเก้าหน้านั่นแหละ เทอมหนึ่งถ้าใครท่องจบเร็ว หมายถึงว่าเทอมหนึ่งใครท่องจบก่อน หลังจากที่ มีการให้ท่องคนที่ท่องจบก่อนนี้ก็สามารถ ออกมาได้เลยท่องจบได้ก็คือเราคือกันวันนั้นก็ไม่ต้องมาทำอะไรแล้ว เขาให้ท่องท่านกลับไปพักผ่อนได้ตามสบายเลยเพราะว่าท่านท่องจบแล้วไม่